สวัสดีครับทนายณัฐนะครับวันนี้วันเสาร์ที่ 22 พฤษภาคม 64 นะครับ มีประเด็นคำถามมาว่า กรณีที่ว่า จำเลยหรือว่าตัวลูกหนี้ตามคำพิพากษา หรือว่าตัวพ่อของเด็กเนี่ย เขาไม่ยอมจ่ายค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตร จะติดคุกหรือไม่อย่างไรนะครับ วันนี้ผมมีคำตอบให้ฟังนะครับ คือในคดีศาลเยาวชนและครอบครัวนะครับ เมื่อศาลมีคำพิพากษา ให้ตัวลูกหนี้หรือว่าตัวจำเลยเนี่ยเขาชำระหนี้แล้ว แล้วเขาไม่ยอมชำระ หนี้คือชำระค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรนะครับแล้วเขาไม่ยอมชำระ จะติดคุกไหม ดูนะครับวิธีพิจารณา ของคดีครอบครัวนะครับมาตรา162ลองไปเปิดดูนะครับ ติดคุกนะครับจะติดคุกกี่วันหรือยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วทางปฏิบัติเนี่ยเขาจะทำยังไงกันนะครับ ทางปฏิบัติเนี่ยก็คือว่าเมื่อตัวลูกหนี้นะครับเขาไม่ยอมชำระค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรหรือว่าค่าเลี้ยงลูกเนี่ยนะครับให้แก่อีกฝ่ายหนึ่งนะครับ ก็ต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลนะครับขอให้ศาลหมายเรียกตัวจำเลยตัวพ่อคนนั้นแหละ นะครับมาไต่สวนมาตักเตือนในครั้งแรกก่อน โอเคถ้าครั้งแรกเขายอมจ่ายก็จบไปครับไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเขาไม่ยอมจ่ายนะครับตักเตือนแล้วก็ไม่ยอมจ่าย นะ อันนี้ต้องออก หมายจับนะครับ คุณต้องไปร้องขอต่อศาลให้ออกหมายจับนะครับ เห็นไหม จับได้นะครับขังได้ด้วยนะครับ ซึ่งศาลก็ท่านก็จะไต่สวนนะครับว่ามีเหตุ อะไรยังไงนะครับถ้าปรากฏว่าจงใจเจตนา หลีกเลี่ยง ก็เข้าเหตุเหมือนกันนะครับ ถูกกักขังได้นะครับถูกจำคุกได้นะ แล้วการกักขังเนี่ยก็กักขังประมาณ15วันแต่นะครับแต่ถ้าเกิดตัวจำเลยหรือลูกหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยเขายอม จ่ายเงินให้ลูกหรือยอมจ่ายค่าอุปการะเลี้ยงดูให้เนี่ย นะโอเคก็ปล่อยตัวไป นะครับ ไม่ใช่ว่าจะติดคุกยาวเหมือนกันแต่ว่าก็มีโอกาสที่จะติดคุกได้ถ้าคุณเบี้ยวถ้าคุณชิ่งถ้าคุณไม่ยอมจ่ายนะครับนะ ฝากเป็นประเด็นไว้ครับนะ ช่วงนี้รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ